โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคย คลิปนี้เราอยู่เกม Kamen Rider Battride War Genesis กันต่อนะ แต่ว่าแต่คลิปต่อไปผมจะไม่พูดอะไรแล้วกันนะเพราะว่าเข้าเกมมาก็รู้แล้วนะว่าเกมอะไร มาผมอาร์มนะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันต่อเลย กับ X จะมาเล่นอยู่ใน part นี้ก็จะเป็น ixa กับ diend นะผมมาไปดูกันเลย ตอนเรื่องตามเรื่องไปใช่ไหม <laughs> ผมเอาผมเอาอันนี้ไปแล้วกันนะคีบะไป แต่ว่าเลเวลไม่ถึงนะผม ต้องอัพก่อน อัพได้แค่นี้แหละ อัพได้แค่เลเวลหก
人間とファンガヤとの架け橋になるんだ。
อะไรอย่างเงี้ยมนุษย์กับแฟนกันอะไรสักอย่างนะผมไม่ได้ดูคิบะ ผมยังไม่ดูคิบะเลยผมก็ไม่รู้เขาพูดอะไร อ่าฮะ อืมอ่ะเอาคิบะปกติไปแล้วกัน แค่นี้แหละไม่เป็นไรไอคิโตะช่วยซับอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ก็เราก็ระวังแค่ตัวเองนะผมไม่ให้ตุยก็พอแล้วนะ อืมไม่พูดอะไรอีกแล้วนะผม
僕は人間とファンガヤとの架け橋になるんだ。
เหมือนจะทำ เหมือนจะทำให้หยุดร่วมกันให้ได้หรือเปล่านะบทพากย์ผมไม่แน่ใจ
その命、神に返しなさい。渡君、我らが王に逆らうとは残念だよ。
どうしてこんなことを。
อืมว่าแต่รู้คุงนะแสดงว่าถ้าเอาตัวเดียวกันมาถ้าตัวจากซีรีส์เดียวกันมาบทพากย์บทพากย์จะเปลี่ยนด้วยนะผม เฮ้ย นับก่อน
今、俺の体と才能が正義に燃えている。
อืม ถ้าบทถ้าเอาตัว ผมจำได้นะชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าเคลื่อนไหวระบาดผมในการถ่ายทำเนี่ยมันเลยเขาได้เลยแบบ เขาเลยมีผลให้ร่าง Emperor Form ออกมาเร็วนะผมเพราะว่ามันมันเคลื่อนไหวลำบากชุดเนี่ย ที่ร่างปกติของคิบะเขาเนี่ย เพราะว่าน่าจะมีคนหลายหลายคนชอบคิบะ ตอนไรเดอร์คิกอยู่เหมือนกันนะ แบบเนี้ย เพราะตอนแรกตอนแรกผมจำได้มันก็จะได้คลิปไปติดแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เลยเนาะ ผมเคยดูแค่ตอนแรกน้ำคิบะเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นมันเรียนพิเศษนะผมก็เลยไม่ได้ดู เรียนพิเศษวันเสาร์อาทิตย์อะก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเรียนพิเศษก็เลยได้ดูแค่ตอนที่หนึ่งนะผมแล้วก็ไม่ดูอีกเลย เพราะว่ามันมันผมตื่นไม่ทัน ก็ร้อยหนึ่งตัว เฮ้ยอืมอืม การไปหยิบเก้าตัวเนาะ มีฟิกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
力を。
僕は大切なものを守るために戦ってきたんだ。
เออเสียงหล่อเหลือเกิน ลองเปลี่ยนร่างดูดีกว่าผมไม่รู้มันชื่อร่างอะไรบ้างนะ ไอ้ผมจำได้ร่างนี้มันคาบดาบด้วยจำได้ กด C หรือ V ก็เหมือนกันนะผม แล้วกดสะกดสองก่อนนะ เหมือนกันนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ยิงปืนนะยิงปืนได้ยาวๆผมมาดูมีร่างรองสุดยอดหรือเปล่านะ ระเบิดได้ก็ระวังด้วย กับระเบิด อ่า
邪魔しないでください。
อ๋อ อย่ามาขวางอย่ามาขวางเลยนะครับ คนดีเหลือเกิน วัตถุรุ่นเป็นคนดีเหลือเกินนะผมผมไม่รู้มัน ผมยังไม่เคยดูในซีรีส์ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าคนเขาคนนี้ขนาดไหน แต่ถ้าผมถ้าถามว่าไรเดอร์คนไหนที่เป็นพระเอกไรเดอร์คนไหนที่เป็นคนดีสุดบ้างนะผมที่ตามความคิดผมนะ มีหลายตัวอยู่นะเออ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนตัวผมที่ให้เป็นคนดีระดับต้นๆเลยนะจะมี โอ๊ตนะผมแล้วก็มีเคนตากิเบสนั่นแหละ ดอกเดียวหลับแล้วนุ แล้วก็นัดเดียวหลับนะผมก็ มาเรื่อยๆมาลองเปลี่ยนร่างไปร่างสีอื่นดูบ้าง สีม่วงสีม่วงนี่ผมไม่รู้มันอะไรโดกาบากิหรือเปล่าไม่ใช่นะ เสียง เสียงภาคใหญ่ขึ้นนะผม และนี้น่าจะเป็นถ้าเทียบถ้าเทียบกับคูกะก็น่าจะเป็นไททันฟอร์มนะผม อือฮึ เข้ามาพอดีเลย มาไปกันต่อนะครับผม
まあ見てな。
ใครอ่ะเสียงภาคเปลี่ยนอ่ะคนละคนอ่ะ
逃がさねえよ。
เนี่ย ผมไม่ชอบเสียงอีสานตรงนี้มันเสียงฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
光栄に思え。
ไม่รู้มันพูดอะไร
が相手をしてやるのだからな。
โอ
この俺の素晴らしい戦いを見せてやる。
โอเตียหรือเปล่านะผม พ่อผมจำได้พ่อพ่อเพกก็ใช้เนาะ
負けられないんだ。
พ่อผมจำได้เพกพ่อเพกกับเขาก็ใช้เอ่อ ไอ้นี่นะอะไรนะเป็นอีกซาด้วยด้วย ขอเช็คก่อนนะว่ามีฟิกเกอร์หรือเปล่านะรถขับยากเหลือเกิน ทำไมรถมันเลี้ยวยากอย่างนี้เนี่ย เอ้ยกับชน มาไปช่วยเพื่อนดีกว่าเอื้อ ตัวนี้ไม่ได้ผม ไม่โดนนะผม ใช้ร่างปกติดีกว่านะ <laughs> มีร่างแค่นี้เองอะ คิดว่ามีร่างน้อยจังเลย เอื้อเจ็บนะครับ
素晴らしい戦いを見せて。おお、いい動きだ。俺の次にな。
เนี่ยถ้าเอาเพื่อนมาด้วยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า เพื่อนมันชอบต่อยหนีเรา
化け物だな。
ปิดฉากเลย ผมไม่รู้คิบะเมื่อกี้ใช่โอโตยะหรือเปล่านะ
もう大丈夫だ。まあ見てな。
ได้คิวพอดีเลยไปกด X สิไม่ใช่ F อือฮึ อ่ะ figure อันที่สองนะผม มาได้แล้วเราไปกันต่อ ขับรถไฟไปเลยกัน ถ้าถามว่าผมผมจะจะไปย้อนไปดูคิบะไหมก็อาจจะในสักวันหนึ่งนะแต่ผมช่วงนี้ผมไม่ว่าง ก็ขอยังไม่ดูแล้วกันนะเพราะว่า เออ ผมไม่ได้ทำคลิปช่องผมไม่เน้นเกี่ยวกับทรงไรเดอร์นะผมก็เลยนี่ผมเล่นแบบเกมภาคในเรื่องเฟซส่วนใหญ่นะอย่างเช่นในเกะอะไรพวกนี้ ตาซิสไอเนติเกอร์อะไรพวกนี้ผมก็แบบไม่ค่อยได้เน้นไม่ค่อยได้ดูอะไรเดอร์สักเท่าไหร่นะผมว่าทำช่องโอเค figure ที่สามมันครบแล้ว อ้าวต่อยไม่โดน ครบแล้วนะมา
今、俺の体と才能が正義に燃えている。その
มาบอสเลยนะ
神に返しなさい。
あと少しで。
อืมคีบะเอเวอร์ฟอร์ม อืม เอ้ยนี่แหละอืม อืมถ้า damage แรงกว่านี้ก็น่าจะจบได้เลยเนาะ
命が惜しかったら俺の言うことを聞きなさい。
อืม
俺の使命を邪魔する者に容赦はしない。
みんなのために負けられないんだ。
อืม อืมผมนึกว่าจะมีร่าง นึกว่าจะเป็นร่างฟอร์มสุดยอดยิ่งกว่านี้อีก อืมหลับ อืมนี่แหละผมว่าร่างนี้น่าเป็นร่างสุดยอดที่ใครหลายคนชอบนะเพราะมันดีไซน์มันสวย ผมว่าให้ให้พอให้ดีสุดๆเหมือนกับเบสคิงฟอร์มเลยนะผม โอ้ยโทษโทษนั่งนานแล้วเมื่อยนะผมโทษที ได้บ้างเนี่ยอีกสานะผมแล้วก็ ตัวอะไรผมไม่รู้อะ อัน <laughs> นี้ผมไม่รู้ตัวอะไรใครรู้บอกหน่อยแล้วกัน คิบะอ่าแล้วก็เป็นคิบะกับอิกซะนะผมร่างสุดยอดทั้งคู่ ล่ะเราไปกันต่อที่ ก็ผิดก็ผิด เราไปกันต่อที่เฮ้ยในงานเราจะสู้บอสแล้วเนาะนี่แหละสู้บอส อ่ะอีกประมาณสองสามคลิปเราจะได้ไปสู้บอสแล้วนะผมก็ อืมผมคิดอยู่นะว่าหลังเล่นเกมไม่จบผมจะคิดทำคลิปแนะนำในเรื่องดีไหม อืม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วครับ อ่ะเอาที่เขียนไปนี่แหละ ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบที่เขียนนะ
通りすがりのkamen rider だ。覚えておけ。
บอกไว้ก่อน ก็แค่ ก็แค่ได้ผ่านทางมาไงจำใส่สมองไปซะ อืมเขาพูดแค่นี้นะผม อืม อ่ะใส่ฟิกเกอร์ให้เขาก่อน เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีไม่แรง เออจะเขียนไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้ อืม อ่าใส่ แต่ใครเดีย ใส่อากิโตะเฟรมนะครับแล้วก็ อ่ะนี่แล้วกันว่าใช้ไม้ตายได้เพิ่มสามวิ นี่เราเปลี่ยนได้นะว่าเราจะเอาใคร แล้วอ้อเราเปลี่ยนได้แค่สามตัวนะอืม ผมดูผมคิดอยู่นะใครที่ combo ง่ายๆอืม อืมเอาเปลี่ยนไปแล้วกัน อืมมา มานี่แหละ ไปกันเลย อืม
さて、片付けるか。
อืมผมไม่ได้พูดเลยนะ
通りすがりの kamen rider だ。覚えておけ。
อืม
絶対にみんなの未来
อ่ะ
守ってみせる。
อืมก็แค่เลยผ่านทางมาไง
さて、出番かな。悪く思わないでくれたまえ。
俺に戦いを挑もうなんてな。
ยิงอย่างเดียวยิงกดยิงได้เรื่อยนะผมโอ้ยโอ้ย
楽しませてもらうよ。
เจ็บนะเฮ้ยไคโตะเจ็บนะเฮ้ย
どこを見ている。
見せてみなよ、君の力を。
เรียกแต่ทูเปอร์มาแล้วไม่รู้เรียกมาทำไม เรียกมากระจอกทุกตัวนะพระรองที่นายก็ summon มาในกระจอกทุกตัว เลือดแค่ถ่วงเหมือนถ่วงเวลาแล้วก็ตัวเองหนีไปแค่นั้นแค่นั้นเองนะแล้วก็ไม่รู้มันขโมยอะไรสำเร็จบ้างในในเรื่องเนี่ย
見ていてくれたまえ。これが僕の戦い方だ。楽しませてもらうよ。
เอาจริงนะผมว่าเดเคเนี่ยถ้า ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้พลังลูกพี่นี่ไม่มีความเก่งอะไรเลยนะเหมือนกับไรเดอร์ทั่วไปนะผม อาจจะอ่อนพอๆกับเดนโอเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำอันนี้ผมส่วนตัวผมนะ ก็บอกตามตรงผมไม่ชอบดีเคนะก็อย่างที่บอกไป เจ้าผมอคติก็เชิญก็แล้วแต่นะผม มาเปลี่ยนร่างบ้าง gameplay ก็เหมือนกับ ในพนันร่างปกติครับ อืม ผมมันผมแนะนำให้ อ่าให้เอาคาบุโตะมาด้วยนะผม
見せてみなよ、君の力を。
กดค้างถ้ามีอะไรไหมไม่มีอะไรนะ อือฮึ ไม่เหมือนครับตัวนะกดกดโจมตีปกติครั้งใช้ของอัพได้ มามาไง อือฮึ
行きます。見せてみなよ、君の力を。
โอ้เรียกริวกะมาเนอะ ริวกะหรือริวงะก็แล้วแต่จะจะออกเสียงนะผม ถ้าเอาตามเสียงภาคก็ริวริวกะ
こいつが相手だ。
แป๊บนะ
楽しませてもらうよ。
แป๊บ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 
戦いを挑もうなんてな。
กำลังเช็คอยู่ว่ามี figure อยู่หรือเปล่า กว่าจะวิ่งผ่านไปนะ มา ริวกะอยู่นู่นนะโอ้ยตั้งไกล อุ้ยอุ้ย เลือดไปเยอะมากไม่ต้องใช้ก็ได้ ถามว่าดีเคทที่ทำไมผมไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าเขาเอารุ่นพี่มาย่ำยีนะผม นั่นแหละผมเลยไม่ชอบแบบ
もし君が
ถ้าใครอยากดูซีรีส์ไรเดอร์จริงๆนะ
心強いだろう。
ใครยังไม่เคยดูตั้งแต่คูกะเอ่อจนถึงดีเคทอ่ะ
手に入る。
ผมแนะนำให้ไปดูดีเคทก่อนนะแล้วค่อยไล่ไปดูคูกะที่หลัง อืมแล้วค่อยไปได้ดูพวกคูกะอากิโตะขึ้นมา เพราะว่ามันเอาตังรุ่นพี่มาย่ำยีนะผมก็เลยแบบอืม นั่นแหละบนบารมีรุ่นพี่อ่ะโอ้โหเอามาอย่างเอาอากิโตะเป็นรถรถที่ขึ้นเหยียบอะไรเงี้ย เป็นยานให้ขึ้นเหยียบอะไรเงี้ยไม่ชอบเลยนะ ถ้าเป็นของเล่นมันดูโอเคนะแต่เป็นของในซีรีส์นี่ผมไม่ชอบเลยสักสักอย่างก็ไม่ชอบ ในความเห็นตัวที่ผมไม่ชอบดีเคนนะผมก็ อืม
見せてみなよ、君の力を。
ตัวนี้เรื่องอะไรคนไหนมา เฮ้ยอาร์คเลยนะ <laughs> โอ้โหกี่บาทนะผม อันนี้ผมเคยดูนะ เดี๋ยววันนี้ผมเคยดูนะแต่ผมจำจำเรื่องไม่ค่อยได้นะผม อ่อยอ่อยเจ็บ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  เจ็บนะ
楽しませてもらう。
อ่อยอ่อยทำไมเราไม่เปลี่ยนร่างนั่นน่ะสิ ไอ้อาร์ตีแรงบ้านนะ เจ็บนะ เจ็บนะพี่ อืมรับไป อืมเราต้องหาฮิวให้ได้ก่อนนะ
上出来から。
อัแท็กไลท์นะผม ถ้าเป็นในซีรีส์จะไปเข้าคออัพต่อนะแต่นี่มันไม่ไม่พูดสังงั้น มีคำว่าแอทแทกไลท์แล้วก็ไม่มีอะไรต่อ อืมมีตรงไหนอีกเนี่ย
見せてみなよ、
อืม
君の力を。
อืมขอเคซัตนะผม เฮ้ย เออเนี่ยขอเคซัตนะผมฮะ โอ้เฮ้ย อืมขอโดนไฮเปอร์คออัพนะผม
こいつが相手だ。楽しませてもらうよ。
ก็กดได้ประมาณ ก็กดได้ประมาณสามครั้งนะผม เฮ้ยนี่ไม่โดน อืม มันถีบไปโดนแท้นะแต่ทำไมโดนทำไมก็ไม่รู้
ことだ。
อ้าวแล้วไปไง
もし君が仲間だったら心強いだろうね。感謝したまえ。
เราเอาแบบปลดก่อนนะ ไอ้ ตรงไหนนี่ โอเคเจอที่สองแล้ว ไอ้ว่าไง
やるじゃない。どう仕方がない。
เจ็บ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 
楽しませてもらう。
บอลแล้วนะ อืมแล้ว อืมคาบุโตะไฮเปอร์ ไม่โดนสังงั้น วิธีร่างสุดยอดเราก็กด กดทีหลายๆรอบนั่นแหละที่เขตเนี่ย มันจะใช้พลังงานด้วยนะดูด้วยนะ อืม
そんな。
อืมเรียบร้อย แล้วมาขึ้นแสดงบนแบบอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ไป มันอาจจะไปได้ก็ได้นะ
悪いな。俺の勝ちだ。
อืมโทษทีนะฉันชนะ ประมาณนั้นนะ อืมยังดีนะไม่เป็นไร อืมขาด figure ตัวนึงนะแล้วคอยไปเก็บทีหลัง ก็น่าจะได้ดีขึ้นมาแล้วนะผมก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะใช้ประโยชน์ได้มากหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเล่นอยู่แล้วนะ diend เนี่ย อืม ใช่นะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ